เอ็กซ่าสตูดิโอ ร่วมกับ สมุยเคเบิลทีวี เสนอ
หน้าเมืองนะครับหน้าเมืองสองกำลังเดินทางเข้าไป สู่ ซาฟารีพาร์คนะฮะซึ่งเป็นจุดเริ่มต้น ปอนะครับอาจารย์อาจารย์อาจารย์เล่นอะไรอยู่ฮะตอนนี้
ซออู้ครับ
สองอูคู่กับ
คู่กับ
ถิมคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลังจะพาคุณผู้ชมเดินมาในสวน แปลงผักไฮโดรโปนิกนะฮะ ของพี่บอย
เคเบิลพาไป
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเคเบิลพาไปวันนี้ผมพามา บรรยากาศแบบผ่อนคลายหลังจากทำงานเลิกงานนะฮะเลิกงานกันเสร็จแล้วเนี่ยพามาในบรรยากาศแบบ sunset แบบนี้นะครับบรรยากาศชิลๆนะฮะริมทะเลของบ้านหน้าทอน นะครับกับร้านอาหารหนึ่งร้านแต่ยังไม่เผยชื่อร้านก่อนนะครับว่าชื่อร้านอะไรกับรายการเคเบิลพาไปในวันนี้โดยผม X วงศพัฒน์เดี๋ยวไปดูซิว่าเจ้าของร้านจะใจดีมากน้อยแค่ไหนกับการ ชมบรรยากาศของร้านอาหารร้านนี้ติดตามมาได้กับรายการเคเบิลพาไปครับ สวัสดีครับ ถามเลยครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมนั่งอยู่กับ โกเจ้าของร้านนะฮะซึ่งมาเปิดร้านอาหารอยู่บริเวณบ้านนาทรเดี๋ยวต้องเรียนถามก่อนนะครับครับสวัสดีครับโกอีกครั้งหนึ่งนะครับครับโกชื่อจริงชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่อสมพงษ์ครับสมพงษ์จันอยู่
อ่าโกสมพงษ์
อ่า ครับ
สม
จันอยู่
อันอยู่
ครับ
ครับ
อ่าก็เป็นชาวสมุย
เป็นคนสมุย
ครับครับเป็นชาวสมุย
ครับ
ก็ ชอบเที่ยวดื่ม
อ๋อ
ชอบกินอาหารชอบทานอาหาร
ครับ ครับ
ก็ อยากทำร้านอาหารนั่งกับเพื่อนฝูง
ครับ
ไว้กินเหล้ากัน
อืม
ก็ร้านนี้เป็นร้านที่สองที่สามแล้ว
อืม
ครับ
จริงเหรอครับแล้วก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้
ครับผม ก็เคยทำท้องยางซีฟู้ดมาครั้งหนึ่ง
ครับ
ก็พูดกับเพื่อนๆก็กินเหล้ากันทุกวันนะ เจ๊งไปร้านหนึ่ง
<laughs>
แล้วก็มาทำครัวหน้าครัวหน้าทอนก็หยุดไปมีปัญหาขึ้นหน่อยก็หยุดกันไป
อ๋อ ครับ
ก็แต่เป็นคนที่ชอบร้านอาหาร
อืม
ก็เลยมาทำที่นี่เห็นพอดีของพรรคพวกที่ว่างอยู่ก็มา
ครับ
เช่าแล้วก็มาทำคนโน้นให้กับเบื้องมั่งให้ไม้มามั่งให้เก้าอี้โต๊ะมามั่งก็มา
อืมอืม
ก็มาทำก็เกิดมาเปิดมาเป็นร้านโจรสลัดสมุย
อืมเท้าความก่อนของโกของโกเนี่ย ด้วยความที่จะมาเป็นร้านอาหารกว่าจะเป็นร้านอาหารเนี่ย เอ่อโกมีความฝันก่อนหน้าเนี้ย เอาเราเอาแต่เอาเอาไปเยอะหน่อยก็ได้แล้วแต่นะฮะว่าว่า ก่อนจะมาทำร้านอาหารเนี่ยโกมีมีมีแนวคิดยังไงมีจุดมุ่งหมายหรือมีแนวแรงบันดาลใจยังไงครับที่จะมาทำร้านอาหาร
ก็ คิดแล้วก็ทำเลย คิดแล้วทำเลยก็ก็ก็อย่างที่ผมบอกว่า ชอบนั่งกับเพื่อนฝูง
อืม
ชอบ อยู่กับพรรคพวก
อืม
พรรคพวกก็ค่อนข้างเยอะก็เออไปนั่งร้านอื่น ก็ไปได้ก็มาทำร้านเองดีกว่า
อืม
มาทำร้านเองดีกว่าจะ
อืมทำร้านเองดีกว่า
ครับจะได้
นะ
มีรายได้ด้วยแล้วก็ได้ทานของถูกด้วยพรรคพวกมาก็โอเค
<laughs> ครับ
ลดกันไปบ้างกินฟรีกันบ้างจ่ายกันบ้างก็ ตามอัธยาศัย
ครับครับผมเห็นบรรยากาศของโกเนี่ยดูแล้วจะเป็นบรรยากาศแบบไทยๆนะฮะไทยๆเหมือนกับผสมทางภาคกลางซะส่วนใหญ่เพราะว่าเดินเข้ามานี่ก็รู้สึกได้ว่าเราจะมีเคาน์เตอร์มีโต๊ะนั่งทานอาหารแบบ
ครับ ครับ
อ่าเขาเรียกว่า พูดง่ายว่าไทยเลยแหละไทยเลยแหละแล้วก็จะมีเครื่องวงดนตรีด้วยเห็นมีเครื่องดนตรีด้านหลัง
ครับผม
นะคราวนี้ของโกเนี่ย มาแนวไหนครับ เปิดแนวสตริง
อืม ดนตรีใช่ไหมครับ
ดนตรีหรือจะเป็นสากลหรือยังไงฮะ
ดนตรีก็ ส่วนมาก จะเป็นเพื่อชีวิต
เพื่อชีวิตเลย
อ่าเพื่อชีวิตแล้วก็ก็มีสตริงบ้างมีอินดี้บ้างแล้วแต่แขกก็ขอก็มีช่วงหัวค่ำก็มีโฟก
อืม
กับน้องแมวใบจากไทย
อืม
แล้วก็ต่อด้วยพวกน้องวิทย์พวกนี้แล้วก็เป็นวงขึ้นประมาณสามทุ่ม
ครับ
ก็ไปเล่นเป็น band ก็ตามสไตล์ว่าใครจะขอเพลงไหนหรือว่า อ่าอยากฟังเพลงไหน
อือฮึ
ก็ขอขึ้นขึ้นขึ้นไปถ้านักดนตรี จัดได้ก็โอเค
เล่นได้ อ่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คนที่มานั่งทานเนี่ยจะเป็นกลุ่มน่าจะเป็นกลุ่มคนทำงาน
ใช่ครับ
เนี่ยเหมือนผมเนี้ย
ครับผม
เลิกงานมาโอ๊ยไม่รู้จะไปไหนแล้วมา
ครับมาฟังเพลง
หาร้านนั่งกิน
ครับ
ฟังเพลงชิลๆก็คงจะเป็นที่นี่
ครับผม
นะที่นี่อาจจะเป็นที่แนะนำเลยพูดง่ายๆว่าอาหารก็ผมหน้าตาอาหารแล้วน่าจะอร่อยดนตรีคิดว่าน่าการันตีได้เพราะพี่แมวมาจากไทย
ครับก็ได้อยู่
นะแล้วก็มีวงวงอื่นด้วย
ครับผม
ส่วน คนกลุ่มทำงานเนี่ยที่มาขอเพลงผมจะเน้นเรื่องเพลงนิดนึงเพราะว่าดีเจด้วย
ครับ
<laughs> เพลงเนี่ยที่เขาขอในส่วนใหญ่ที่ขอนะเอาที่ขอ
ครับ
เป็นเป็นแนวไหนครับ
ก็ส่วนมากจะเป็นแนวเพื่อชีวิต
อือฮึ
เซตส่วนมากอย่างพวกมาริวาน่าพงศิษฐ์
อืมอืม
พวกนี้จะส่วนมากจะยืนอยู่เนี่ยพวกนี้จะเพลงนี้จะเขาจะขอเยอะมาก
ครับ
ก็มีก็ อินดี้อินมีอินดี้มั่งมั่งมาเสริม
อืม
ก็ ลูกกรุงมั่งลูกทุ่งมั่งก็
โอ้มีลูกลูกด้วย
ครับได้ครับใช่มีเพลงสตริงเก่าๆอะไรก็มีได้
นะ อ่าแต่ที่สำคัญนะฮะเห็นว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ชอบที่ชอบมาริฮอนน่าเพื่อชีวิตนะฮะ
ครับ
ต้องร้านนี้เดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศไปฝากกันอ่าเดี๋ยว วันตอนนี้เอาตอนนี้ก่อนตอนนี้เดี๋ยวขอเบรกกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับเข้ามาช่วงหน้านะคุณผู้ชมครับเรามาดูเมนูของอ่าโกที่โกเตรียมเอาไว้ในวันนี้นะฮะว่าจะให้เรามาทานกันเลยไม่ชิมนะวันนี้ไม่ชิมทานกันเลยทานถือว่าถือว่าทานกันเลยดีกว่านะว่ามีเมนูอะไรบ้างติดตามได้ในช่วงหน้ากับรายการเคเบิลพาไปครับ
คานะช็อปสมุย จำหน่ายเสื้อผ้าแฟชั่นชายหญิง และผลิตภัณฑ์รักษาสุขภาพ โทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า หก ห้า Extra Studio สมุย บริการให้เช่าเครื่องเสียง ดีเจเปิดเพลง บริการถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอ ถ่ายภาพมุมสูง โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเข้ามาสู่ช่วงที่เราจะ เริ่มทานอาหารกันแล้วนะครับกับโกห้างนำอาหารเมนูเด็ดๆมาเตรียมกันนะฮะวันนี้เราเน้นนะครับว่าวันนี้ไม่ได้มาชิมแต่อย่างใดทั้งสิ้นมาเพื่อรับประทานอาหารโดยตรงนะฮะได้รับเกียรติจากโกห้างนะครับเชิญทีมงานเคเบิลพาไปจากสมุยเคเบิลทีวีเข้ามาทานอาหารที่ร้านโจรสลัดซึ่งอยู่บริเวณตีนเขาแหลมใหญ่จะไปทางหน้าทอนถ้ามาจากแม่น้ำนะมาจากบางปอแต่ถ้ามาจากทางหน้าทอนก็ก่อนจะขึ้นเขาแหลมใหญ่นะครับร้านอาหารอยู่ริมทะเลนะครับซ้ายมือถ้ามาจากหน้าทอนนะถ้ามาจาก บางปอจะมาหน้าทอนลงเขาแหลมใหญ่ลงมาแล้ว ลงมาปุ๊บก็จะอยู่ขวามือนะสังเกตได้นะครับร้านนี้เป็นร้านที่ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ด้วยไม้ซะส่วนใหญ่นะฮะก็เป็นบรรยากาศที่แบบอบอุ่นพอสมควรเลยนะครับแล้วก็เจ้าของร้านโกห้างก็ดูท่าทางใจดีมากนะฮะห้างใจดีมากนะวันนี้โกห้างนำอะไรมาให้กับทางรายการเคเบิลพาไปได้ทานกันครับ เอาอันดับแรกก่อนละกันอันนี้
อืม อ๋ออันนี้คือ ปลากระพงราดน้ำราดน้ำปลา
เป็นปลากระพงทอดราดน้ำปลา
ก็ปลากระพงทอดราดน้ำปลาครับ
นะฮะปลากระพงทอดหมายความว่า
ก็
เอามาผ่า
ผ่าแล้วเอาก้างออก
เอาก้างออกอ๋อเอาก้างออกด้วย
ครับเอาถั่วปลาออก
อ่าผู้ชมเอาก้างออกด้วยสุดยอด
แล้วก็ทอด ครับ แล้วก็ราดน้ำปลาก็ทานกับ
อันนี้เป็นยำ
อะไรยำมะม่วง
ยำมะม่วง
แล้ว
นะยำมะม่วง
แล้วก็ทานด้วยกัน
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ทานหมายความว่าทานกับข้าวก็ได้หรือว่าทานเนี่ยกับแก้ม
กับแกล้มก็ได้ครับกับข้าวก็ได้ครับ
ฮะเป็นกับแก้มก็ได้เป็นข้าวก็ได้นะฮะถือว่าคุณผู้ชมมาแล้วเนี่ยจะสามารถทานเป็นอาหารจานหลัก
ครับได้ครับ
กับข้าวสวยๆร้อนๆก็ได้หรือจะสั่งมาเพื่อทานกับเครื่องดื่มนะฮะก็ได้นะครับอ่ะจานที่สองครับอันนี้เลย
อันนี้แกงเห็ดหลุบแกงกะทิเห็ดหลุบหรือว่าแกงคั่ว
เป็นแกงกะทิเห็ดหลุบ
เห็ดหลุบ เป็น อาหารพื้นบ้านสมุย ครับเป็นอาหารพื้นบ้านทางสมุย
อืม
ก็มีตามฤดูกาล
มีตามฤดูกาล
ครับผม
นะเป็นอาหารตามฤดูกาลซึ่งเห็ดหลุบเนี่ยมันก็คือ
ครับผม ครับ ดอกไม้ทะเลครับใช่
ดอกไม้ทะเลชนิดหนึ่ง นะคุณผู้ชมท่านใดที่อาจจะเคยเห็นหรือเคยทานแต่บางท่านอาจจะเคยเคยทานอย่างเดียวแต่ไม่เคยเห็นว่าเห็ดหลุบเป็นยังไงเดี๋ยวผมอาจจะมีภาพมาให้ดูกันมันเป็นดอกไม้ทะเลชนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
ซึ่งผมบอกเลยว่าผมเคยทำ
ครับ
แต่ว่าทำยากมาก
ครับ
ทำยากมากเพราะว่า
จะมีทราย
เห็ดหลุบเนี่ยมันมันมีทรายมีทั้งทรายแล้วก็กลิ่นแรง
ครับมีทรายครับ ใช่
นะถ้าเกิดว่าทำไม่ดีหรือทำไม่สะอาดเนี่ยจะ รสชาติเสียไปเลย
ครับผม
นะอันนี้อันนี้เผ็ดเผ็ดเป็นไงครับรสชาติเผ็ด
ก็ ก็เผ็ดติดเผ็ดสักหน่อย
เผ็ดสักหน่อยหนึ่งเหมาะสำหรับ
ครับผม จะ คนกินเผ็ด
คนกินเผ็ดเลยใครที่ทานเผ็ดต้อง
นะครับ
ช่วยนี้ฮะนะแกงเห็ดหลุบหรือว่าเขาเรียกว่าคั่วไหม
แกงคั่วเห็ดหลบ
แกงคั่วเห็ดหลุบ
แกงกะทิเห็ดหลบใบลาครับใบครับใบลา
นะครับ อ่าโอ้ใส่ใบลาด้วยโอ้ทั้งใบลาทั้งมีพริกไทยด้วย
พริกไทย
นะอ่าจานต่อไปครับด้านหน้านี้เลย
อ่า กุ้งราดซอส
เป็นกุ้งราดซอส
เป็นกุ้งแชบ๊วย เป็นกุ้งแชบ๊วย แล้วก็ราดกับซอส
ครับผม ดูแล้วทำเหมือนภัตตาคารเลยอ่ะเดี๋ยวผมโชว์ให้คุณผู้ชมดูนะเดี๋ยวอาจจะมีภาพเต็มด้วยนะฮะแล้วก็มีภาพนี้ด้วยนะฮะแต่งมาเหมือนภัตตาคารเลยครับเนี่ยครับคุณผู้ชม เหมือนภัตตาคารเหมือนในโรงแรมห้าดาวเลย โกทำเองมีเชฟ
ครับเชฟทำผมทำไม่เป็น
<laughs> เอาโกชิมอย่างเดียวโกต้องชิมผ่านไม่ผ่านในต้องที่โกอย่างเดียว
ครับชิมกันนะครับ ครับ ใช่
สุดยอดครับอันนี้ก็เหมือนกันเด็กทานได้ไหมครับ
ได้ครับเด็กทานได้เพราะว่าไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
ครับผม
เด็กทานได้อ่ะคุณผู้ชมท่านใดที่มีครอบครัวนะฮะสามารถจะพาน้องๆหนูๆนะครับหรือว่าลูกๆนะครับเข้ามาทานอาหารที่มีรสชาติแบบนี้ก็คือ กุ้งราดซอสนะฮะอันนี้กุ้งราดซอสเป็นกุ้งแชบ๊วยสุดยอดครับต่อไปครับมาด้านนี้เลยด้านนี้เลยด้านนี้เลยครับโกโกห้าง
ราดซอสครับ ครับ อ่าเป็น ลาบหมูทอด
อันนี้เป็นลาบเหรอ
ครับผมลาบหมูทอด
เป็นลาบหมูทอดครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมีภาพไปดูฮะนะแต่ยกขึ้นมาก็เกรงใจเหลือเกินแต่ยกขึ้นมาก็เกรงใจเหลือเกินเรายกขึ้นมาใกล้ๆ
ครับ
<laughs> ลาบหมูทอดนะครับลาบหมูทอด อันนี้แน่แน่นอนว่ารสชาติต้อง แซ่บๆแน่เพราะเป็นลาบ
ครับครับนิดนึงครับครับ
นะฮะรสชาติก็คือมันจะมีทั้ง น่าจะเปรี้ยวด้วย
ใช่มีเปรี้ยวด้วยครับ
อ่า อ่าตอนนี้อ่าเดี๋ยววันนี้ได้ทานกันแน่นอนครับอ่ะเดี๋ยว
ครับ
ขอเป็นแค่นี้ก่อนพอเป็นน้ำจิ้มเดี๋ยวจะตามต่อในช่วงหน้าไปชมภาพบรรยากาศในการเล่นดนตรีของทางร้านโจรสลัดกันก่อนครับ
คานะช็อปสมุย จำหน่ายเสื้อผ้าแฟชั่นชายหญิง และผลิตภัณฑ์รักษาสุขภาพ โทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า หก ห้า Extra Studio สมุย บริการให้เช่าเครื่องเสียง ดีเจเปิดเพลง บริการถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอ ถ่ายภาพมุมสูง โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด
ร้อนร่วงรา แดดร้อนดินแล้งลมระงมแผ่วพา ยิ่งสร้างยิ่งทำระกำหนักเบาดิ้นรนพ้นทางเหมือนเดินทางไกล ตะวันอาไปฝ่าภัยร้อยพัน มุ่งฝันมีตะวันสีทองส่องสาย เฉิดแสง ส่องสาย
ครับคุณผู้ชมครับกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งในรายการเคเบิลพาไปวันนี้ผมพามาพามาไม่ได้พามาชิมนะฮะพามาทานกันนะครับที่ร้านอาหารโจรสลัดนะฮะหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะวันนี้คุณเอ็กซ์วงศพัฒน์พามาชิมไม่ได้พามาชิมฮะพาตั้งใจมาทานกับโกห้างนะครับใจดีของเราฮะเป็นโกที่ใจดีมากๆวันนี้เตรียมอาหารมามากมายหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ อาหารที่เรายังไม่แนะนำนะครับนี่เลยโก ขอให้โกแนะนำวันนี้เลยอันนี้อะไรฮะโก
ขาหมูครับ
เป็นขาหมู
ขาหมูโจรสลัด
ขาหมูโจรสลัด
อ่า
ทำไมต้องเรียกว่าขาหมูโจรสลัดด้วยครับ
ก็ก็อยากตั้งชื่อให้มีอะไร เกี่ยวกับร้านสักหน่อยหนึ่งก็ตัวนี้เป็นตัวชูโรงของร้าน
อ๋อ เดี๋ยวคุณผู้ชมยังไม่เห็นเดี๋ยวผมยกให้ดู นะขออนุญาตโกนะครับ
ครับได้ครับ
เออ นี่ครับ
อันนี้มีน้ำ
นี่
แล้วก็
ขาหมูโจรสลัดนะฮะนี่
แล้วก็นี่คือน้ำจิ้ม
นี่นะครับ ค่อนข้างที่จะเอาโชว์หน้ากล้องเลยอืมนะเห็นไหมนะ ผมว่าราคาน่าจะแพงมากเลยนะเนี่ยเพราะว่าขาหมูเนี่ยมัน ใหญ่มากเลยฮะ แพงไหมโก
สามร้อยแปดสิบครับ
สามร้อยแปดสิบบาทกระซิบกระซิบเลยนะฮะ เราทานได้เรามีปัญญาทานได้อยู่แล้วครับคุณผู้ชมนะฮะอ่า ด้านโน้นครับเป็นขาหมูทอดนะฮะ
ครับ
แล้วก็ด้านหน้าครับโกด้านหน้านี้
ปลาอินทรีทอดก่อนแล้วผัดชา
หุ้ยโกใบซีทอดเลยเหรอ
ครับทอดทอดพอช้ำๆแล้วก็ผัดชา
อ่ะเดี๋ยวยกให้ดูครับคุณผู้ชม นี่ครับ เป็นปลาอินทรีหั่นเป็นชิ้นขนาดพอคำแล้วก็เอาไปทอดพอให้มันกรอบนอกนุ่มใน
ครับผม
นะฮะแล้วก็เอาไปทำอัจฉาครับ สวยมากนะน่าทานมากเลยนะครับ กลิ่นก็ผ่านแล้วครับอันนี้ผมว่าน่าอร่อยมากๆเลยเพราะว่าถ้าใครที่ชอบดื่มชอบที่จะ
เดี๋ยว
ใช้ไปกับแก้มผมว่าจานนี้น่าจะเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งจานใช่ไหมโกโอเคครับจานต่อไปครับโกครับต้องขออนุญาตนะครับจานนี้เลย
มัน ยำสาหร่ายทะเล
อ่าอันนี้ขาดไม่ได้เพราะมาสมุยต้องกินสาหร่ายข้อ
ครับครับสาหร่ายข้อครับ
เออสาหร่ายข้อนะฮะเดี๋ยวยกให้ผู้ชมดูนะครับสาหร่ายข้อมันจะเป็นสีเขียวๆนะแบบนี้
ครับผม ครับ
ผมยกอาหารมาแต่ละอย่างคือน้ำลายไม่ทันแล้วเนี่ยเห็นโกใส่เอ่อ
หอยแมงภู่ครับ
หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ด้วย
ครับได้ผมครับ
นะหอยตัวใหญ่นี่ขอเดี๋ยวให้ดูนะฮะคุณผู้ชมดูนะครับ นี่ครับเป็นยำสาหร่ายข้อนะฮะอย่างเดียวไม่มีชื่ออื่น
ไม่มี
เป็นยำสาหร่ายข้อเฉย
ก็ ครับส่วนมากก็ชื่อชื่อนี้ตลอด
อ๋อ
ทุกร้าน จะยำสาหร่ายข้อ
ยำสาหร่ายข้อแต่ของกูนี่จะจะไม่เหมือนคนอื่นเขาของกูจะใส่หอยแมงภู่
นิวซีแลนด์ครับผม
นิวซีแลนด์นะซึ่งร้านอื่นจะอืมผมไม่เคยเห็นเห็นแต่ยำใส่ถั่วมั่งใส่กุ้งมั่งนะประมาณนั้นอ่ะจานถัดมาครับอันนี้ผมเห็นแล้วมันแหวกแนวเหลือเกิน
เป็น สเต็กครับสเต็กสเต็กหมู
เป็นสเต็กหมู
ครับผม
สเต็กหมูนอกจากสเต็กหมูแล้วมีสเต็กอื่นไหมครับ
มีสเต็กสเต็กปลาสเต็กเนื้อ
อืม
สเต็กไก่ก็มีครับ
อ่าต้องขออนุญาตคุณผู้ชมนะฮะอาจจะโชว์ให้ดูนิดนึงนะครับเพราะว่าสเต็กหมูเนี่ย หน้าตาเป็นอย่างนี้นะเขาจัดจานร้านอาหารโจรสลัดจัดจานเป็นแบบนี้นะฮะสเต็กหน้าตาอย่างนี้มีเฟรนช์ฟรายด้วยและมีผัก นะครับแล้วก็มีสเต็กหมูมาด้านนี้อันนี้เขาเรียก pork chop
ครับครับครับ
เป็น pork chop นะนอกจากสเต็กหมูแล้วก็ยังมีสเต็กเนื้อด้วยสเต็กปลาด้วยนะฮะแน่นอนครับอาหารหลากหลายมาก ผมเริ่มหิว <laughs> คุณผู้ชมเริ่มหิวหรือยังฮะแต่ยังอาหารยังไม่หมดนะฮะยังเหลืออีกตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาจานนี้ต้องขยับมานะขออนุญาตโกนะครับจานนี้เลยโก
ครับ
อ่า
ส้มตำปูม้าครับ
ส้มตำปูม้า
ครับ
นะครับซึ่งเป็นอาหารจานที่สาวๆน่าจะชื่นชอบ
ปูม้าสด
นะฮะส้มตำปูม้าผมดูแล้วเนี่ยผมเองก็ นะปูมาเป็นตัวๆเลยนะถ้ามันดิ้นได้คงจะดิ้นได้นะโกครับ อันนี้ออกเยอะไหมฮะแต่ละวัน
ๆก็ แล้วแต่ลูกค้านะครับบางคน
ส่วนใหญ่ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับส่วนมากผู้หญิงถ้าผู้ชายก็คือพี่ไก่ชอบ
น่าเห็นไหมเหมือนกันเห็นไหม <laughs> นะเราจะมีเราจะมีคนทานประจำอยู่คนหนึ่งเหมือนกันนะซึ่งเราบอกบอกชื่อไปได้แต่ว่าบอกไปได้คนเดียวพอละ
ครับ
<laughs> อ่ะเหลืออีกสองอย่าง
ครับ
นะ คือน้ำลายไม่ทันแล้วเนี่ยเยอะมากนะอ่าอันนี้นะครับ
ต้มยำกุ้งครับ
เป็นต้มยำกุ้งผมตักให้คุณผู้ชมดูดีกว่านะขออนุญาตโกนะครับ
ครับผม
ต้มยำกุ้งโอ้โหกุ้ง กุ้งอะไรครับเนี่ย
กุ้งแชบ๊วย
กุ้งแชบ๊วยคุณผู้ชมดูครับ กุ้งตัวเบ้อเร่อนะครับคุณผู้ชม นะผมว่ามาร้านนี้น่าจะคุ้มที่สุดเลยมั้งโกให้ให้คุณภาพวัตถุดิบเนี่ยโอ้โห ดีมากเลยฮะโก ผมว่าลูกค้ามานี่คงจะติดใจน่าดูเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายครับอันนี้ผมว่าคงไม่น้อยเท่าไหร่
อ่าแกงส้มกุ้งชะอมไข่
พูดได้ แกงส้มกุ้งชมไข่
ชะอมไข่ครับผม
ซึ่งอันนี้ก็ต้อง
ทานกับข้าว
โอ้โห
ข้าวร้อนๆ
โก
ปลาทอด
อือหือคุณผู้ชมครับผมมาวันนี้ผมมาทานฮะผมไม่ได้มาชิมผมมาทานนะครับนี่นะโอ้ผมมาทานโดยตรงนะฮะ อ่ะ นำเสนออาหารแค่นี้นะครับวันนี้เราทานกันแบบ เล็กน้อยใช่ไหมโก
เต็มที่ไปเลย
<laughs> เต็มที่ไปเลยนะ
ครับผม
โกห้าผมว่าวันนี้ให้ทานอาหารเต็มที่ไปเลยนะฮะทานเต็มที่เลยนะห้ามชิมให้ทานเต็มที่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเบรกกันสักครู่หนึ่ง ติดตามบรรยากาศผมกลืนน้ำลายเต็มที่เลย หิวมาก อ่าติดตามบรรยากาศภายในร้านดูสิครับว่าบรรยากาศภายในร้านจะเป็นอย่างไรช่วงนี้ก็จะสลัวสลัวค่ำๆแล้วนะไปชมภาพบรรยากาศวิวทิวทัศน์ของร้านอาหารโจรสลัดกันกับรายการเคเบิลพาไปพามาทาน
กระท่อมน้อยหลังเดิมโหยหวนเสียงข้างชะนีจอด ตาจ้องหลังคากอดเสารักไว้แน่นแน่นหลับไป ยิ้มหวานก่อนจะเคลิ้มหลับไป คำคนแก่ ท่าทางใจดี ลูบหัวก็เบียงใส่มุมกลางนอน ตาต่อฟ้าตัวสืบมา ปุ๋ยคำเคยบอก มีเรื่องลือชา สาวดี
คานะช็อปสมุย จำหน่ายเสื้อผ้าแฟชั่นชายหญิง และผลิตภัณฑ์รักษาสุขภาพ โทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า หก ห้า Extra Studio สมุย บริการให้เช่าเครื่องเสียง ดีเจเปิดเพลง บริการถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอ ถ่ายภาพมุมสูง โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด
คนใต้และชอบการศึกษาใครร้ายมาพอรู้ทาง ย่างกรีดยางคนใต้อดใต้และชอบการศึกษา คนใต้และชอบการศึกษา ฉันยังคิดถึงเธออยากจะเจอพบเธองาม ลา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  บรรยายจดหมายถึงพ่อ ดูอยู่ ลืมโรสุ ไม่ทำงานเพื่อเงินเพื่อบ้านและเพื่อลูกยา ส่วนน้องหญิงยิ่งยามเหยียบยา จะสร้างขึ้นมาใหม่ ด้วยใจ เธอจงเอาไปสิ่งที่รักมาเข้าไปเธอเข้าใจ อย่าหยุดยั้งก้าวไปสิ่งที่มันที่เธอไปและฝัน
วันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับอาหารที่พาทางทีมงานเคเบิลพาไปมาเลี้ยงอาหารในวันนี้นะครับกับร้านอาหารโจรสลัดโกห้างผมอยากให้โกห้างเนี่ย ประชาสัมพันธ์เกี่ยวเรื่องร้านอาหารหน่อยครับว่าจะต้องจองโต๊ะยังไงเบอร์โทรอะไรนะเชิญเลยครับ
ครับได้ครับ ก็ถ้าจะโทรมาจองโต๊ะก็ เบอร์ร้านนะครับศูนย์เจ็ดเจ็ด สี่แปดห้าสามศูนย์ศูนย์นะครับหรือว่าเบอร์ผมผมเองเลยก็ ศูนย์แปดหกเก้าเก้าสี่หนึ่งห้าหกเจ็ดหนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับโทรห้าง
คุณผู้ชมนะฮะสามารถจะโทรเข้ามาจองที่นั่งได้นะครับเพราะว่า ร้านอาหารโจรสลัดนะฮะที่อยู่ตรงบริเวณบ้านบางมะขามนะครับ ผมมองดูแล้วเนี่ยเต็มเกือบทุกคืนเลยนะมีคนเข้ามานั่งร้านอาหารเต็มเลยเพราะว่าเสน่ห์ของวงดนตรีสดที่เล่นตั้งแต่ช่วงเย็นกันเลยทีเดียวนะวันนี้ทางรายการเคเบิลพาไปต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับอาหารอร่อยมากๆวันนี้พามาทานไม่ได้พามาชิมนะสำหรับรายการเคเบิลพาไปเทปนี้จะออกอากาศในวันอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผู้ชมอาจจะสงสัยว่า เทปของเราเนี่ยปกติออกทุกวันศุกร์ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นวันอาทิตย์แล้วนะครับ ทุกวันอาทิตย์หลังข่าวท้องถิ่น สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที และก็ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องสมุยเคเบิลทีวีวันนี้เอามาอำลากันไปก่อน จะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันอาทิตย์หน้านะครับว่าผมจะพาไปที่ไหนกับรายการเคเบิลพาไป สวัสดีครับ
อะไรเจ็บบาง สมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไปที่ทำให้คุณนั้นต้องเปลี่ยนใจ มาชวนผม ที่โนบางพาอะไรที่ทำให้เงินหาจะไป I think all the time I think somewhere No okay, no okay, no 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 okay, no okay, no okay, no no okay, no okay, no okay, no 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 okay, no okay, no okay, no no okay. ว่าจะพาคุณไปดูหินก็สวยของเราหินมา ดาวดวงเย็นเส้นเย็นจะนาดาวหินตาหินยายว่าจะพาคุณไปดูควายก็สวยของเราคุณก็มีควายเชื่อ หินนั่นเองเส้นดินกับเยลโลฟันบอดี้เรด ทุเรียน ลังสา น้ำมะพร้าว ซีฟู้ด มังคุดเนี่ยมันอร่อยสุดๆหากว่าคุณนั้นชอบ เธอรถเรามานานอยากไปกับคนสองคน เธอคงเกินจะทนเลยเชื่อผม ที่กับสมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณต้องอยากไปที่ทำ